สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกจัดไป บี เค แปด ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้สนใจ แอดไลน์ บี เค แปด New เริ่มต้นกันที่ทำไมแบ็คขวาคนใหม่ของปีศาจแดงครับจำเป็นต้องมีอาริอาร์ตปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถูกเมาส์ให้แซดว่ากำลังจะคว้าตัวซานติอาโกอาริอาร์ตครับมาเสริมทัพเนื่องจากว่าเขาถูกแอตเลติโกมาดริดครับลอยแพในช่วงซัมเมอร์และสามารถย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์ว่ากันตามจริงเนี่ยเทนฮากเองนะครับก็ใช้เงินจ่ายตลาดในซัมเมอร์นี้ไปอย่างมหาศาลครับโดยเฉพาะทุ่มไม่อั้นหนึ่งร้อยล้านยูโรครับในดีลของอันโตนีปีกทีมชาติบราซิลจากสโมสรอาแจ็คให้ย้ายมาร่วมงานด้วยที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนอกจากนั้นแล้วนะครับอันโตนีเองนะครับนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังประกอบไปด้วยไทเลอร์มาเลเซียคริสเตียนอีดิเชนลิซานโดมาติเนสและกาซิเมโรแต่ไม่ไหวครับมีข่าวลือสดร้อนว่าเทนฮากเองต้องการดึงแบ็คขวาทีมชาติโคลัมเบียรายนี้เข้ามาสู่เพิ่มอีกรายครับแม้ว่าเขาจะปฏิเสธในการขายอารอนวานบิสกาออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์ก็ตาม ทั้งนี้เป็นที่เชื่อกันว่าเทนฮากเองยังไม่พอใจกับตำแหน่งแบ็คขวาซึ่งเขาเนี่ยพลาดในการคว้าตัวนักเตะใหม่มาร่วมสังกัดหลังถูกลือกับแซจินโยเรสนักเตะทีมชาติสหรัฐนะครับที่สุดท้ายแล้วนะครับย้ายออกไปที่บาร์ซ่าร่วมทีมกับเอซีมิลานแบบยืมตัว จึงส่งผลให้แมนเชสเตอร์เนี่ยกลายเป็นข่าวกับอาริอัสครับในขณะนี้ซานติอาโกอาริอัสครับแบ็คขวาวัยสามสิบปีติดทีมชาติโคลัมเบียไปแล้วทั้งหมดห้าสิบสี่นัดแล้วก็ย้ายมาหากินในยุโรปตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ครับกับทีมสปอร์ติ้งลิสบอนครับ ตามมาด้วย พี เอส วี ครับไฮโอเฟนและก็แอตเลติโกมาดริด รวมทั้งถูกทีมตราหมีปล่อยให้เลเวอร์คูเซ่นครับกับกรานาดานั้นยืมไปใช้งานในสองซีซั่นที่ผ่านมามีประสบการณ์ในสมรภูมิฟุตบอลโลกมาแล้วทั้งหมดตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ครับ ที่เมืองกาแฟซึ่งเขานะครับได้ลงสนามสามนัดหลังจากสร้างชื่อกับ พี เอส วี ครับโดยดาวเตะที่เกิดในเมือง เมเดยินครับลงเล่นในทีมดังของลีกเมืองกังหันลมไปทั้งสิ้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนัดระหว่างปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาครับและมีผลงานยิงได้สิบประตูบวกกับยี่สิบเอ็ดแอสซิสต์ครับแล้วก็พาทีมนั้นคว้าแชมป์ลีกได้สามสมัยในยุคของกุนซืออย่างฟิลิปโคคูครับกระทั่งในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบแปด ครับอาริอัสเองนะครับ ที่ย้ายมาที่แอตเลติโกมาดริดครับภายใต้ค่าตัวสิบเอ็ดล้านปอนด์แต่ไม่อาจโชว์ฟอร์มได้ดีพอในลีกกระทิงดุ ได้พร้อมลงบู๊กับทีมตรามีห้าสิบเอ็ดนัดประกอบกับอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยครั้งสุดท้ายนะครับก็ถูกส่งไปที่เลเวอร์คูเซ่นกับกรานาดายืมตัวทีมละซีซั่นเนื่องจากไม่อาจแย่งตำแหน่งจากเคเดนทิเปีย กับซิเม่เวอร์ซาโก กระทั่งในช่วงซัมเมอร์ดิโอโกซิเมโอเน่ครับนายใหญ่ของอาร์เจนตินาจึงตัดสินใจปล่อยเขาออกจากทีมไปซึ่งในขณะนี้นะครับอาริอัสเองนะครับยังไม่มีต้นสังกัดแต่อย่างใดครับและเหตุผลที่ว่าทำไมต้องเป็นคนนี้ เป็นที่ความมั่นใจว่าเทนฮากเองเนี่ยครับไม่ปลื้มวานบิสก้าซึ่งเสียตำแหน่งแบ็คขวาตัวจริงนะครับให้กับดิโอโกดาโลครับอย่างถาวรไปแล้วซึ่งมีรายงานก่อนหน้านี้ระบุว่ากุนซือชาวรัฐตั้งใจที่จะตัดชื่อของวานบิสก้าออกจากทีมไปเนื่องจากไม่ได้อยู่ในการทำทีมระยะยาวของเขาทำให้เจ้าตัวนะครับไม่รับโอกาสในการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกหกนัดที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามครับเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่านักเตะลูกครึ่งอังกฤษของโกผู้นี้นะครับแทบจะหมดอนาคตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วเนื่องจากในเกมของยูโรปาลีกเมื่อคืนวันพฤหัสบดีแข้งรายนี้ยังไม่รับโอกาสในการลงเล่นอีกเลยแม้จะมีชื่อเป็นตัวสำรองก็ตามครับในเกมดังกล่าวนะครับเทนฮากเองเนี่ยส่งดิโอโกดาโลครับลงเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวาแต่มีการเปลี่ยนเอาลิซานโดมาร์ติเนสลงสนามไปในช่วงแทนครึ่งหลังครับซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดของดาวเตะรายนี้แต่อย่างใดครับในขณะที่วันวิสกาเองเคยลงเล่นในตำแหน่งนี้ไม่รับโอกาสครับในขณะเดียวกันแมนยูปล่อยอิทาเลสครับให้ย้ายไปที่ คิว พี อาร์ แบบยืมตัวโดยเลือกเก็บเวลอนวิลเลียมครับที่เล่นเป็นแบ็คขวาได้เช่นเดียวกันเอาไว้กับทีม แต่ไม่มีการส่งรายชื่อลงเล่นในศึกยูโรปาลีกที่ผ่านมาครับเนื่องจากเด็กปั้นวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนและก็ส่งผลให้กับทีมเนี่ยจากเมืองผู้ดีนะครับถูกลือกับอาริอัสแน่นอนว่าพ่อค้าแข้งอเมริกาใต้รายนี้เคยเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาหลังในช่วงย้ายไปลงบู๊กับกรานาดาแต่ล่าสุดนั้นนะครับเขาก็หายเจ็บแล้วนะครับ และถูกมองว่าประสบการณ์ของเขาน่าจะเข้าตาเทนฮากซึ่งยังเสริมทัพในตำแหน่งแบ็คขวาได้ไม่ลุล่วง ยิ่งไปกว่านั้นนะครับสื่อเมืองกระทิงเชื่อว่าอาริอัสเองนะครับพร้อมย้ายไปร่วมงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งไม่ใช่เรื่องที่น่าประหลาดใจเลยในเมื่อโอกาสงามขนาดนี้เปิดกว้างกับเขาครับประกอบกับมิลเลอร์ครับเสริมอีกว่าที่จริงและปีศาจแดงให้ความสนใจกับนักเตะรายนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วนะครับเช่นเดียวกันกับเชมัสโคแมนครับในช่วงที่พวกเขาเนี่ยมองหาตัวแทนของราฟาเอล ลาซิวาฟูลแบ็กชาวเมืองกาแฟเพราะฉะนั้นแล้วนะครับจึงเป็นโอกาสดีที่สองฝ่ายนะครับจะลงเอยกันในช่วงท้ายสุดแม้ว่าอาริอัสเองนะครับอาจจะไม่ถึงกับถูกมองว่าจะไปแย่งตำแหน่งกับดาโลครับแต่อย่างน้อยนะครับเทนฮากก็น่าจะอุ่นใจมากขึ้นนะครับเมื่อมีตำแหน่งที่สามารถทดแทนกันได้นะครับเป็นสำรองอยู่แล้วนะครับและก็มีคุณภาพด้วยนะครับเอาละครับดีลนี้ก็กระพือมาอีกแล้วนะครับก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับเขาจะลงเอยอย่างไรกับปีศาจแดงนะครับก็ต้องมาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ